จะไปเคลียร์ช่องปากแล้วต้องนัดหมดไหมคะ แล้วก็มีอีโมจิเหงื่อตก ถ้าให้หมอเดาน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเคลียร์ช่องปากก่อนจัดฟันใช่ไหม ถ้าเป็นคนไข้ที่ได้ทำฟันมาตลอด ก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติ เคยมีบางคนที่อาจจะมาจัดฟันแล้วเขาก็เคลียร์ช่องปากอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย นัดติดเครื่องมือได้เลยก็มี แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่กังวลคำถามเนี้ย หมอเดาว่าน่าจะแบบไม่ค่อยได้ทำฟันป่ะคะ ก็คือว่าไม่ค่อยได้หาหมอฟัน แล้วพอไปตรวจครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่า มันมีหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นการขูดหินปูน บางคนถ้าไม่ได้ขูดมากๆ ก็จะกลายเป็นงานโรคเหงือกที่ต้องขูดแบบลึกๆ ขูดหินปูน เการากฟันอะไรทำนองนี้ ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ แล้วก็อุดฟัน ที่เคยเจอหนักๆมากๆ ก็แบบโหอุดฟันเกือบทุกซี่ในช่องปาก แล้วหนำซ้ำยังเป็นเคสที่ไม่ต้องถอนฟันด้วย ก็หมายความว่าซี่ที่อุดก็จะมีปริมาณมาก ถ้าเกิดเป็นคนไข้ที่ต้องเอาฟันคุดออกก่อนจัดฟัน ซึ่งก็มีในบางครั้งเนี่ย ที่เราต้องขอร้องให้คนไข้เอาออกก่อน พวกนี้มันหมายถึงเรื่องของทั้งเวลาค่าใช้จ่ายแล้วก็การลางานใช่ไหมคะ แต่ความเห็นหมอนะ หมอก็มีคนไข้หลายคนที่เป็นน้องๆวัยทำงาน แล้วก็อยากที่จะจัดฟัน บางคนก็ค่อยๆมาตามนัด เช่นคุณหมอเราเนี่ยมีงบประมาณเดือนนึงเนี่ยเราตั้งไว้อาจจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ บางคนก็สะดวกที่ 2,000 บางคนก็สะดวกที่ 3,000 หรืออาจจะน้อยหรือมากกว่านั้น ซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล อันนี้หมอรู้สึกว่ามันดีนะ เพราะมันเป็นการพูดพร้อมกันล่วงหน้าได้ว่าเราอยากจะนัดยังไง ซึ่งตามปกติแล้ว เราก็จะต้องทำจากที่มันรุนแรงมากที่สุดก่อน เมื่อรุนแรงมากที่สุดไปจนถึงน้อยที่สุด เช่น ฟันผุมากๆ เรารีบอุดก่อนที่มันจะต้องไปรักษารากฟัน อันนี้ก็จะประหยัดค่าใช้จ่าย จากหลักพันไม่ต้องกลายไปจนถึงเป็นหลักหมื่น บอกได้ชัดเจนว่าเดือนนี้เท่าไหร่ แล้วก็เราก็จะคำนวณร่วมกันว่า ถ้างั้นเนี่ยเราก็นัดหมายกันยังไงดี ซึ่งน้องก็ไม่ต้องเครียด แล้วก็จะได้จัดฟันได้ง่ายๆมากขึ้นด้วย แต่ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยเราไปเล่นตามโปรมากๆว่า เราอยากที่จะรีบทำรีบติด มันก็ต้องคุยกัน แต่สิ่งสำคัญนะ หมอไม่อยากให้ทุกคนเครียด คุยได้ เชื่อหมอ ทำเลยค่ะ